สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ใน WarZ GhostZ นะครับ วันนี้เรามาฟาร์มบอสให้ดู ผมมากับคุณบอยนะครับ ทักทายหนะครับคุณบอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ตัวแรกกันเลยครับ ของ rare ผมจะเก็บให้ดูนะครับ ถ้าไม่ rare ผมไม่เก็บครับ คุณบอยครับยิงครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูด้วย ไอ้ซ้ายอย่าเพิ่งนะ คุณบอยยิงไปเลยครับ
ยิงบอสอยู่ครับ
นี่ครับกล่อง กล่องบางทีก็ได้นี้นะครับ และบางทีก็ได้นี้นะครับ
มาคุณ คุณกองกองสองกองครับ
ครับครับนี่ครับ เปิดกล่องให้ดูเลย คุณบอยเก็บชุดไปก่อนครับ อันอันนี้ไม่ใช่นะครับ ที่ผมเก็บมาผมเก็บผิด บางทีก็ไม่ได้ บางทีก็ได้อันนี้อย่างเดียว นี่ครับ คุณบอยไม่เก็บหัวครับ ผมเก็บเองก็ได้ครับ ปืนครับ คุณนี่ตาไม่ถึงนะครับ
อ่าคนหน้าผมจะลูกกระสุนใกล้หมดแล้วครับ
ซื้อดีครับ นี่นะครับ ของแร วี เอส อันนี้ก็ยิงเซตฟาร์มแตกได้ครับ นี่ครับนี่ของอะไรนี่
ครับของแล้วครับ
นี่ครับ นี่ของอะไรครับ หายากมากเลยผมเพิ่งมีสองอันเอง นี่ครับ เดี๋ยวเปิดกล่องโชว์เลยครับ
กล่องครับคุณกล่องกล่อง
นี่นะครับ เอาชุดหาย คุณนี่ อ่า ดูครับได้อะไรกัน ปั๊บ โอ้ คุณบอยผู้ชำนาญครับ หาบอสเลยครับ หาไปเลย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวช่วยเสียว คุณบอยผู้ชำนาญครับ หาเลยครับ
ผมขึ้นเรียกจิตสัมผัสครับ
ไม่พูดล่ะ เฮ้ย คุณบอยหาเจอได้ไงครับ
ผมขึ้นเรียกจิตสัมผัสครับ
ใช่หรือบอยจิตสัมผัสนะ
ใช่ครับ
ไหนดูสิ ว้าว นี่ไง เฮ้ย โดอีก ของเออเดี๋ยวผมมาให้ดูของ ของถ้าคุณจะซื้อคุณเติมเลยครับ
บอสบอสหมดแล้วครับคุณ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ถ้าคุณซื้อคุณอันนี้แรงนะครับพวกนี้ครับ เขาลงยิงกันเต็มเลยครับ ถ้าคุณจะซื้อนะ เนี่ย ซื้อได้เลย
คุณคุณทุกวัน คุณสี่ทุกวัน
เติมคูณสี่ทุกวันนะครับ จี ซี ครับ เดี๋ยวไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยนะครับ มาครับ มา มาครับ มาเซิร์ฟนี้ต่อครับ อ่า คุณบอยมาแล้วครับ โอเคครับ มา อีบอสต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้ยาวไปประมาณสิบนาที ผมเป็น channel ใหม่ไง ผมไม่ค่อยมีงบ ใครสนใจจะบริจาคงบเบอร์ wallet นะครับ ศูนย์ เก้าสองสามสามศูนย์เก้าเจ็ดหกศูนย์นะครับ คุณบอยเก็บ
กล่องครับคุณกล่องกล่อง
โอเคครับ นี่ครับ อันนี้แรนะครับ อึด อึดดีนี่ครับ หัวนี้เก็บได้นะ ไม่รู้แลเปล่า ผมเก็บไปละ นี่ครับปืน เดี๋ยวคุณบอยเขาจีผมอีก อันนี้ก็เก็บได้นะครับ อันนี้เก็บยิงได้เนี่ย เอาไปยิงได้ ปืนนี้ยิงบอส ไอ้แปดนัดตาย นี่ครับ ของแร วี เอส เก็บไปเลยครับ แรงดี ยิงพวกเซตนี้หัวสองนัดนะครับ ยิงหัวนัดหนึ่งมืดครับ เดินไม่ได้ เอ้ย เดินได้ <coughs>
ทำมีดด้วยทำมีดด้วย
นี่ครับ อันนี้เซตของคุณบอยนะครับ เซตห้าสิบถึงหนึ่งพันนะครับ แล้วแต่จำนวนนะครับ ผมเอามีดจากคุณบอยเอง ผมโดเข้ามา เห็นมันสวยดี
ในตัวด้วยตัว
ตัว ตัวเติมนะครับ ตัวของคุณบอย เติมห้าสิบก็ซื้อได้แล้วครับ เพราะมันคูณสี่ครับ
วันคุณสิ
คุณบอยครับ เก็บไก่ออกไปหน่อยครับ ผมไม่หิว
ทุย
นี่ครับ ทุยมาทุยอะไรแถวนี้ ผู้ชำนาญไปเลยครับ
ตอนนี้ผมหิวมากเลยครับ
หิวอะไรอ่ะ
หิวข้าวดิครับ ถามแปลกผมจะหิวอะไรครับ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณบอยครับ คุณบอยมีอะไรฝากไหมครับ
ครับผมมีโหดครับ
<laughs> มีโหดคืออะไรครับ มีโหดคืออะไร
ผมก็ไม่รู้ครับผมพูดไปมั่ว ผมได้ยินเสียงบอสครับผมจิตสัมผัสได้
มีอะไรบอกไหมครับ
อ่า อะไรวะไม่มีอะไรพูดอ่ะ
มันตัวอะไรกันแน่ครับ มันทะลุสแกน นี่ครับ ของแรครับ อ๋อ เกิดอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บเองครับ นี่ครับ บอยเก็บหน่อยครับ นี่ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะแรงนะ